สวัสดีครับชาวราศีกันย์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya วันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกันย์หรือชาวราศีกันย์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวกันย์ลัคนากันย์ในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนกันยายน 2565 นี้เป็นในเรื่องของการเงินการงานโชคลาภเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันนะครับว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya59 เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่กันได้บางตำแหน่งแล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกถ้าเห็นไพ่ลายให้นึกไว้เลยนะครับว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำไม่ใช่ไพ่ลายเนาะ ทีนี้เรามาดูกันนะครับไพ่ใบแรกสำหรับตัวตนของคุณเองได้เป็นไพ่9ถ้วย ไพ่ Five of Pentacles ราชินีถือเหรียญ เด็กถือถ้วย Judgment 9ดาบ ไพ่7ดาบ 4ไม้ 1ดาบ ไพ่ใบสุดท้ายนะครับได้เป็นไพ่ Eight of Swords อิทธิพลใต้สำรับได้ราชินีถือดาบไพ่ถูกเปิดเอาไว้ครบทุกใบแล้วเดี๋ยวเรามาดูพลังงานกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรรับแต่พลังงานด้านบวกเนาะ ไพ่ใบแรกนะครับสำหรับตัวตนของคุณได้เป็นไพ่ Five of Pentacles ไม่ต้องตกใจนะครับชาวกันย์ลัคนากันย์ถ้าสภาวะจิตใจนะครับในเรื่องของตัวตนของตัวคุณเองอาจจะต้องเยียวยาตัวเองนิดนึงนะครับกับในเรื่องของความรู้สึกในเรื่องของการที่ตัวเราเองอาจจะมีความรู้สึกแบบยัง move on ไม่ได้กับในเรื่องของความที่ตัวเองนั้นจะไปสู่จุดมุ่งหมายเป้าหมายของความสำเร็จมันอาจจะดูช้ามันอาจจะดูหนืดมันอาจจะดูไม่เป็นผลเพราะว่าดาวประจำตัวของคุณคือดาวพุธเนี่ยเริ่มโคจรพักองศาแปลว่าถอยหลังนะครับมันแปลว่ามันไม่ไปต่อมันแปลว่าเราต้องหยุดนิ่งเราต้องพิจารณาเราต้องไตร่ตรองตรึกตรองก่อนอะไรที่มันเกินความสามารถชาวกันย์ลัคนากันย์คุณจะไม่สามารถไปต่อได้และดาวปัตตนิแปลว่าดาวเพศตรงข้ามดาวแห่งการที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของการลงเขาเรียกว่าหุ้นส่วนในการลงทุนนะครับบุคคลอื่นก็ช่วยเหลือเรายากเพราะดาว คู่ดาวหุ้นส่วนต่างๆก็พักองศาด้วยรวมไปถึงในเรื่องของบุตรและก็บริวารก็พักองศาอีกทั้งหมด3ดวงคือดาวพุธพฤหัสแล้วก็ดาวเสาร์มีการโคจรพักองศาทั้งหมด3ดวงเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของดวงชะตาของชาวกันย์แล้วก็ลัคนากันย์เป็นอย่างมากทำให้ชาวกันย์ลัคนากันย์ตกอยู่ในภาวะของความรู้สึกที่ยากลำบากแต่ไม่ต้องกังวลจนเกินไปเพราะมันยังมีดาวศุกร์ยังมีดาว ราหูมีดาวอาทิตย์มีดาวอื่นๆนะครับอังคารเงี้ยยังถือว่ายังเป็นแนวโน้มทิศทางที่ยังเดินได้ปกติมันยังมีในเรื่องของสิ่งที่ดีเกิดขึ้นนะครับยังไม่ต้องกังวลนะเพราะว่ายังมีการเงินก็ยังโอเคอยู่ถึงแม้ดาว การเงินนะครับยังเดินอยู่ในภพวินาศบ้างนะครับก็อาจจะยังมีโอกาสมีแนวโน้มที่ตกหล่นสูญหายไปบ้างสักพักหนึ่งแต่เดี๋ยวก็กลับมาดีขึ้นนะครับในช่วงปลายๆเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ คือสภาวะจิตใจของชาวกันย์ลัคนากันย์ต้อง healing ตัวเองให้มากๆนะครับเพราะว่าเนี่ย Five of Pentacles แปลว่าความรู้สึกขาดความรู้สึกยากลำบากความรู้สึกแบบไม่โอเคไงไพ่เนี่ยค่อนข้างฟองขึ้นมาตรงกับในเรื่องของดวงชะตาในเรื่องของโหราศาสตร์ไทยมากๆเลยอะไรที่มันเป็นปัญหามันเป็นอุปสรรคชาวกันย์ลัคนากันย์อาจจะคิดไม่ออกบอกไม่ถูกทั้งที่ตามจริงคนกันย์เนี่ยเป็นคนที่เอาตัวรอดได้เก่งมากนะครับแล้วก็สามารถแก้ไขสถานการณ์ได้ดีมากคือพูดง่ายๆเป็นที่ปรึกษาได้เลยนะชาวกันย์เนี่ยมีคุณสมบัติเด่นแล้วก็พิเศษเพราะเกิดอยู่ในภพเขาเรียกว่าอลิของดวงโลกอยู่แล้วแปลว่าคุณเกิดมาเนี่ยคุณต้องมีอลิติดตัวมามันแปลว่าเราต้องมีไหวพริบมีปฏิภาณในการที่จะเอาตัวรอดได้เก่งนะครับคนกันย์จะเป็นประมาณนั้นแต่ในช่วงตอนนี้ดาวมันพักองศาเราก็คิดไม่ออกบอกไม่ถูกเหมือนกันนะมันก็เป็นช่วงจังหวะที่เราอาจจะต้องพยายามค่อยๆเป็นค่อยไปอย่า action จนเกินไปสถานการณ์ตอนนี้มันอาจจะยังดูเหมือนกับไม่ค่อยชัดเจนจาก Seven of Swords เกิดขึ้นช่วงนี้คุณอาจจะต้องพยายามเขาเรียกว่าเหมือนกับหยุดนิ่งๆนะครับพิจารณาแล้วก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปอย่าเพิ่งเก่งการอะไรในช่วงระยะเวลาสั้นๆอะไรที่มันเป็นการตัดสินใจในเรื่องของเฉพาะหน้าเนี่ยชาวกันย์มักจะมีความรู้สึกไม่มั่นใจแล้วก็อาจจะดูเหมือนติดๆขัดๆแต่ถ้าเกิดมองในระยะไกลชาวกันย์อาจจะยังพอมีโอกาสมีแนวโน้มทิศทางที่ดีได้ดังนั้นโฟกัสทุกอย่างในระยะไกลนะครับ long term หรือพูดง่ายๆคือ2เดือน3เดือนเป็นต้นภายใน1เดือนนี้ยังไงก็ยังมีความรู้สึกที่ยังไม่ได้ดั่งใจดังนั้นเนี่ยอะไรที่ยังไม่ชอบมาพากลอะไรที่ยังรู้สึกว่ายังไม่ชัดเจนจากไพ่7ดาบค่อยๆคิดค่อยๆทำนะครับเพราะคุณเองอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นได้ถ้าเราด่วนได้ในการตัดสินใจจนเกินไปตอนนี้บอกเลยชาวกันย์ลัคนากันย์กระอ่วนใจมากนะครับตัวช่วยน้อยเหลือเกินตัวตนก็ใช้ไม่ได้ละ เพศตรงข้ามก็พึ่งไม่ได้อีกพักอีกตัวตนก็พักอีก บุตรบริวารก็พักอีกขาดทุกอย่างเลยชาวกันย์นะครับมันจะเป็นภาวะของความรู้สึกที่ยากลำบากแต่ฟังแบบนี้แล้วให้นำไปปรับประยุกต์ใช้อย่าคิดว่าอย่าดราม่าว่า เฮ้ยดวงดาวมันพักแล้วมันไม่มีอะไรดีเลยมันไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับมันยังมีดาวดวงอื่นๆที่ยังช่วยเหลือได้รู้ไหมครับว่าดาวดวงนั้นคืออะไรดาวศุกร์ดาวศุกร์เนี่ยคือดาวแห่งสุภะสุภะแปลว่าอะไรความสำเร็จสุภะแปลว่าอะไรแปลว่าพ่อแปลว่าบิดาแปลว่ามารดาของคนบางคนก็ ก็ได้หรือแปลว่าเจ้านายก็ได้ถึงแม้จะตกในภพวินาศแปลว่าช่วยเหลือแบบลับๆก็ยังได้เลยดังนั้นเนี่ยคือมันยังมีตัวช่วยอยู่ดังนั้นคุณไม่ต้องกังวลจนเกินไปและการเงินก็ยังเป็นดาวศุกร์นั่นแหละก็ยังเดินปกติอยู่ดังนั้นก็ไม่ต้องกังวลเดี๋ยวก็ดีขึ้นค่อยๆเป็นค่อยๆไปอะไรที่มันยังมืดมนอะไรที่ยังมองไม่เห็นเนี่ยมีทั้ง8ดาบมีทั้ง10ดาบมาไม่ใช่9ดาบมา8ดาบมามืด8ด้านมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างแบบ ทรมานเหมือนกันนะกับในเรื่องของความรู้สึกในสิ่งต่างๆที่เป็นดังนั้นเนี่ยอยากจะบอกว่าจริงๆมันเป็นทุกราศีคุณไม่ต้องกังวลนะแต่มันจะอาจจะเป็นคนละเรื่องกันเท่านั้นเองมันแปลว่าชาวกันลัคนากันมันเป็นช่วงจังหวะที่ยากลำบากกับการที่เราจะต้องก้าวข้ามผ่านมันไปแต่เมื่อดวงดาวเดินดีเมื่อไหร่ปุ๊บคุณจะ ไปแบบค่อนข้างแบบฉุดไม่อยู่แล้วอะคือไปแบบลุ่งมากเลยไปแบบก้าวกระโดดเลยดังนั้นคุณก็ต้องพักก่อนในช่วงนี้แล้วกันเนาะก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปไม่ต้องเร่งไม่ต้องรีบเพราะว่าคุณอาจจะยังรู้สึกมืดแปดด้านกำลังรู้สึกเหมือนกับแม้กระทั่งนอนก็นอนฝันร้ายก่ายหน้าผากอยู่ว่าแบบจะเอายังไงดีกับชีวิตทำไมมันดูติดติดขัดขัดแบบนี้ไปหมดเลยมันเป็นช่วงจังหวะของชาวกันแล้วก็ลัคนากันคุณอาจจะต้องแบบนิ่งๆเงียบๆอยู่เบื้องหลังอย่าออกหน้าออกตามากจนเกินไปนะครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปถึงแม้ดาวจะพักองศาน่ะมันจะอยู่ในภพวินาศด้วยนะครับดาวประจำตัวเนี่ยก็อาจจะทำให้เราอาจจะต้องนิ่งก่อนสันโดษก่อนเงียบก่อนอย่าเพิ่งปฏิสัมพันธ์กับบุคคลอื่นมากจนเกินไปเพราะตัวคุณเองอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นได้ดังนั้นวิธีการของชาวกันแล้วก็ลัคนากันคุณควรจะต้องพยายามปล่อยวางตัวเองให้เป็นอิสระต่อใจนะครับมีไพ่9ถ้วยเกิดขึ้น9ถ้วยแปลว่าไพ่ของการปล่อยวางไพ่ของการเรียนรู้การปรับการเข้าใจการที่จะต้องตกผลึกด้วยตัวเราเองให้ได้ก่อนว่าสิ่งไหนควรทำสิ่งไหนไม่ควรทำการพูดคิดอ่านเขียนเนี่ยเป็นอิทธิพลของดาวพุธคือดาวประจำตัวโคจรอยู่ในภพวินาศแปลว่าอาจจะเกิดความสูญเสียความเสียหายได้และพักองศาแปลว่ามันแก้ยากด้วยดังนั้นเนี่ยรอบคอบไว้ก่อนเลยพูดอะไรคิดอะไรทำอะไรนะครับพิมพ์อะไรลงในโซเชียลเนี่ยคิดก่อนทำก่อนนะครับบางทีเนี่ยหลงหลงลืมลืมด้วยอะไรแบบเนี้ยเป็นต้นนะครับได้หน้าลืมหลังอะไรแบบเนี้ยเป็นต้นผมเนี่ยเป็นบ่อยมากลงคลิปนี้ก็ผิด ถ้าไม่ผิดเนี่ยไม่ใช่boopaya นะครับ ดังนั้นเนี่ยคือเป็นอะไรที่หลงหลงลืมลืมบ่อยประมาณนี้นะก็จะคล้ายๆประมาณนี้เนาะหลงทางก็ยังได้เลย อาจจะมีการติดต่อการสื่อสารกับต่างถิ่นแดนไกลมากขึ้นไม่ค่อยอยู่กับที่แบบนี้เป็นต้นนะครับมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอๆไปเที่ยวไปเปิดหูเปิดตาหรือพยายามไปพักผ่อนหย่อนใจนะครับตามหน้าไพ่เลยเป็นผู้หญิงที่กำลังพักผ่อนอยู่นะครับแล้วก็พยายามทบทวนกับหลายๆอย่างอะไรที่คุณไม่รู้อะไรที่คุณไม่มั่นใจค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วคุณจะมีทางออกที่ดีมีไพ่ใบนี้นะครับ Judgment มา Judgment แปลว่าการปลดปล่อยแปลว่าการปล่อยวางแปลว่าการเข้าใจ การเรียนรู้ต่างๆมันจะนำมาซึ่ง เขาเรียกว่าเหมือนกับการหลุดพ้นนะครับเพราะ judgment หมายถึงการปลดปล่อยไปแล้วแปลว่าการที่เราจะได้รับการปลดปล่อยพลังงานจากจักรวาลทำให้ชาวกันย์แล้วก็ลัคนากันย์ถือว่ามีโอกาสมีแนวโน้มมีทิศทางที่อาจจะต้องเหมือนกับพยายามปล่อยวางแล้วคุณจะมีความสุขกว่าที่เป็นไพ่เก้าถ้วยคือการมีความสุขกับสิ่งที่เป็นอยู่นะครับ มองไปอะไรที่มันเป็นแบบ positive นะครับให้คุณพยายามมุ่งไปทางนั้นอะไรที่เป็น negative พยายามหันหลังให้มันเลยนะครับเพราะว่าถ้าเราเนี่ยพยายามไป กะเกณฑ์อะไรมากเกินไปพยายามไปเร่งทำอะไรมากจนเกินไปอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นได้แต่ว่าถ้าเกิดเราพยายามปล่อยวางนะครับพยายามปล่อยวางคุณก็จะค่อยๆมีโอกาสมีแนวโน้มมีทิศทางที่ยังสามารถไปต่อได้นะครับประสบความสำเร็จได้เหมือนกันแค่อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงทีนี้เรามาดูในเรื่องของการงานกันนิดนึงการงานเนี่ยมีโอกาสที่เจริญเติบโตมีโอกาสพัฒนาได้นะครับมีไพ่สี่ไม้เห็นไหมการงานยังถือว่าเติบโตและพัฒนาได้นะถึงแม้มันจะหยุดนิ่งถึงแม้มันจะติดขัดบ้างแต่นะครับถ้าเรามองเป็นระยะยาวหน่อยนะครับสักเดือน2เดือนเนี่ยยังมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้นะครับหรือมันอาจจะช้ามันอาจจะดีเลย์มันอาจจะดูคลาดเคลื่อนไปบ้างเราต้องมีแผนสำรองนะครับมีแผน A แผน B แผน C แผน A ไม่สำเร็จไปแผน B แผน B ไม่สำเร็จไปแผน C แบบนี้เป็นต้นพยายามบริหารจัดการให้มากขึ้นอีกหน่อยเอาจริงเอาจังให้มากขึ้นอีกหน่อย Queen of Swords เกิดขึ้น Queen of Swords เนี่ยแปลว่าคุณอาจจะมีงานยุ่งวุ่นวายนิดหน่อยต้องบริหารต้องจัดการต้องใช้ในเรื่องของพละกำลังในการที่จะเอาชนะกับอุปสรรคแล้วก็ปัญหาราชินีถือดาบมาเนี่ยแปลว่ามันยังพอทำได้ไม่เหนือบาปกว่าแรงเท่าที่ควรนะถ้าเกิดเป็นคิงอันนี้คือแบบ advance สุดๆละแต่เป็นราชินีถือดาบก็คือลดภาวะความ advance ลงมาแปลว่ายังไงก็ยังถือว่าอุปสรรคปัญหาก็ยังสามารถควบคุมนะครับแล้วก็สามารถที่จะเหมือนกับคลี่คลายสถานการณ์ไปได้ถ้าเรารู้จักที่จะบริหารแล้วก็จัดการนะครับใบนี้คือการบริหารการจัดการด้วยการแบบใช้ในเรื่องของการคิดการตัดสินใจแล้วก็ในเรื่องของการตกผลึกกับตัวเราเองแล้วคุณเองจะประสบความสำเร็จที่ดีได้ทีนี้นะครับเรามาดูในเรื่องของเด็กถือถ้วยอีกนิดหน่อยเด็กถือถ้วยเนี่ยแปลว่าคุณอาจจะมีข่าวดีเข้ามาถึงแม้มันอาจจะเป็นข่าวดีเล็กๆแต่มันก็ยังเป็นอะไรที่เหมือนน้ำน่ะที่ชโลมจิตใจเราได้อะมันก็ยังถือว่ามีความหวังเล็กๆหรือบริวารของคุณนะครับบางคนยังคอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนกับตัวคุณทั้งที่ตามจริงดาวบริวารเนี่ยเขาโคจรถอยหลังแล้วมันอาจจะทำให้เราขาดบุคลากรนะครับกับในเรื่องของงานต่างๆอาจจะดูช้าดูหนืดเพราะไม่มีคนช่วยนะครับอะไรแบบนี้เป็นต้นเนาะก็อาจจะต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนิดนึงแต่ก็ยังพอมีโอกาสมีแนวโน้มมีทิศทางที่ยังพอประคับประคองไปได้จากไพ่เด็กถือถ้วยนะครับพยายามมีความหวังเติมเต็มความหวังของตัวเองให้มากๆนะครับแล้วก็อยู่ใน ที่ของตัวเองมากๆอย่าเพิ่งไป action กับคนอื่นเนาะประมาณนี้นะครับแล้วคุณจะมีชัยชนะความสำเร็จมีไพ่1ดาบ1ดาบแปลว่าความสำเร็จแปลว่าการตัดสินใจที่จะทำให้ตัวเรานั้นไปสู่จุดมุ่งหมายนะครับที่สำเร็จแล้วก็รุ่ร่วงไปได้ด้วยดีเพราะว่า1ดาบแปลว่าชัยชนะความสำเร็จสิ่งที่คุณกำลังปรารถนากำลังจะได้และกำลังจะมาถึงเนาะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการเงินกันบ้างการเงินมี2ใบ ใบแรกเนี่ยแปลว่าใครที่กำลังตกอยู่ในภาวะของความยากลำบากในเรื่องของการเงินให้คุณระลึกไว้เลยนะครับว่ามันยังพอมีโอกาสมีแนวโน้มทิศทางที่ดีมีราชินีถือเหรียญผมจะลงคลิปให้ก่อนถึงเวลานะครับเช่นมันเป็นช่วงของปลายเดือนกันยาใช่ไหมผมจะลงในช่วงของต้นเดือนกันยาให้คุณเลือกเก็บเงินตั้งแต่ต้นเดือนกันยาเลยนะสมมติว่าคุณได้เงินเดือนปุ๊บเนี่ยคุณเริ่มเก็บเล็กผสมน้อยไปเรื่อยๆก่อนนะครับเราเอาไว้แบบหมุนสภาพคล่องก่อนเพราะสภาพคล่องคุณอาจจะพร่องไปก็ได้เช่นกันเพราะว่าดาวการเงินกำลังจะตกในภพเรือนวินาศนะครับแต่ในช่วงของประมาณปลายเดือนจริงๆเนี่ยจะดีขึ้นเพราะดาวศุกร์อาจจะโคจรทับลัคนาของคุณเป็นตำแหน่ง เขาเรียกว่าอุดมเกณฑ์นะถึงแม้จะเป็นตำแหน่งนิดแต่ว่ายังไงราชินีถือเหรียญขึ้นมาก็ยังถือว่ามีแนวโน้มมีทิศทางของการเงินอาจจะประสบความสำเร็จดีขึ้นแล้วก็สามารถต่อยอดแล้วก็พัฒนาในเรื่องของการเงินเติบโตที่ดีเพราะ ควีนถือเหรียญอย่างน้อยก็ advance ประมาณ 9.5 เต็ม 10 เลยนะแปลว่าการเงินยังถือว่าดีได้นะครับก็ค่อยๆจัดการไปเนาะบริหาร ทำ money management ด้วยนะครับทีนี้เรามาดูในเรื่องของโชคลาภกันต่อว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรนะครับ โชคลาภของชาวกันย์โหแฮงแมนมาเลย3ดาบมา Devil มาโอชาวกันย์เรื่องโชคลาภน้อยมากนะครับ <laughs> อาจจะยากนิดนึงเนาะคือมันก็คงไม่ค่อยมีหรอกแต่ว่าเราก็พยายามบริหารจัดการไม่ต้องไปเขาเรียกว่ายังไงล่ะไม่ต้องเอาใจไปผูกติดไม่ต้องไปแบบคาดหวังจนเกินไปและก็ไม่ต้องเสี่ยงมากจนเกินไปไพ่ใบนี้คือ Devil การเสี่ยงมากเกินไปเนี่ยมันอาจจะทำให้ตัวคุณอ่ะเกิดข้อผิดพลาดเกิดความผิดหวังและก็ไม่เป็นไปตามหวังในสิ่งที่คุณนั้นหวังเอาไว้ยกเว้นแต่คุณอาจจะรู้จักปรับมุมมองถ้าเรามีกลยุทธ์บ้างนะครับมันก็อาจจะเป็นผลลัพธ์ในสิ่งที่ยังพอเอาตัวรอดได้แต่อย่าทำในเรื่องของการใช้กลยุทธ์มากจนเกินไปเพราะมันอาจจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นไม่เป็นไปตามสิ่งที่หวังเพราะดาว อย่างที่บอกว่าดาวมันพักองศาทั้งหมด3ดวงมันอาจจะทำให้ชาวกันแล้วก็ลัคนากันนั้นติดขัดไปได้แม้กระทั่งโชคลาภก็น้อยมากแต่มันมีวิธีตรงที่ว่าถ้าเกิดคุณปรับมุมมองในอีกรูปแบบหนึ่งหรือใช้กลยุทธ์ในการพลิกแพลงสถานการณ์อาจจะเป รับไปอีกด้านหนึ่งที่ดีได้ แต่เราก็ต้องรู้ดวงชะตาของตัวเราเองด้วยนะครับ ว่าอะไรที่เสี่ยงมากก็ไม่ควรนะ ในช่วงของครึ่งเดือนหลังนี้ เดี๋ยวเรามาดูต้นเดือนหน้าอาจจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นได้นะครับ ใครที่อยากจะลงทุนเพิ่มเติม หรือใครที่อยากจะ ลงทุนในลาภลอยเนี่ยต้องระมัดระวังอย่างมากเลยนะครับ อย่ากล้าได้กล้าเสียกล้าเสี่ยงนะ เพราะมีเดวิลมาแล้วก็มีความผิดหวังมานะครับ สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับ ขอบคุณครับ